สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ วันนี้เราจะมาอ่านนิยายดาวเคที่แปลโดย gpt นะ อาจจะแปลผิดบ้างผมก็ไม่รู้หรอก เพราะผมไปเรียกว่าไง Ctrl C Ctrl V แล้วก็ให้ gpt มันแปลให้ แล้วผมก็มานั่งอ่านให้ทุกคนฟังนะ ก็ขอให้สนุกกับการรับชมนะครับ ตอน เรื่องนี้ดูท่าจะยุ่งยากแล้วเซ่ เขาคิดเช่นนั้น ในช่วงขณะก่อนที่เขาจะเข้าสู่การหลับไหลอันยาวนาน รอบตัวเต็มไปด้วยความมืดมิดอย่างสิ้นเชิง โคนอสคอมมานด์ดราก้อน ควาดตามองไปรอบๆ อย่างระหวาดระแวง มีเพียงกลิ่นเชื้อราหนักอึ้งที่ชวนสยอง กับสัมผัสของแมลงปีกแข็งไต่ไปมา เมื่อเขาแขว่งคทาที่มีฟันเฟืองติดอยู่ ปรากฏแสงสว่างขึ้น เผยให้เห็นซากโบราณสถานที่สร้างขึ้นจากหิน ดูเหมือนที่แห่งนี้ถูกทอดทิ้งมาอย่างยาวนาน กำแพงพังทลาย เพดานผุพัง และจากช่องโหว่ก็เห็นท้องฟ้ามืดๆอยู่ลิบๆ ตอนนี้มันเมื่อไหร่กันนะ ตามความทรงจำของเขา เหตุการณ์ควรจะเป็นแบบนี้ เมื่อครู่เขายังอยู่ระหว่างการทดลองสร้างเกตที่เชื่อมระหว่างปัจจุบันกับอนาคตอยู่เลย แม้จะเป็นอนาคต แต่เทคโนโลยีการเปิดเกตไปยังอดีตนั้น ได้รับการพัฒนามายาวนานแล้ว ทางทฤษฎีก็แค่พลิกกลับทิศทางเท่านั้นเอง ห้องทดลองที่ใช้ตั้งอยู่ในซากโบราณสถานแห่งหนึ่ง แม้อุปกรณ์จะเก่า แต่ก็ไม่ขาดตกบกพร่อง แต่แล้วในระหว่างการทดลอง จู่ๆก็เกิดแสงสีขาวเจิดจ้า ห่อหุ้มร่างกายของเขา พอลืมตาขึ้นอีกที เขาก็ยืนอยู่ที่ห้องแห่งนี้แล้ว เป็นสถานที่ที่ไม่รู้จัก แม้จะมองไปรอบๆ ก็ไม่พบรอยต่อของเกตแต่อย่างใด ล้มเหลวสินะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมดาของการทดลอง ขอแค่วิเคราะห์หาสาเหตุได้ เขาเองก็พัฒนาวิชาเดินทางข้ามเวลามาจนถึงจุดนี้ด้วยความพยายามเช่นนั้นมาโดยตลอด โคนอสคอมมานด์ดราก้อน ในภายหลังโลกจะบันทึกชื่อของเขาไว้เช่นนี้ เกียร์โคนิเคิล ผู้มีความสามารถในการซ่อมแซมเวลา ส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีเดินทางข้ามเวลาของพวกเขาได้มาจากการวิจัยของโคนอสคอมมานด์ดราก้อน แต่ในระหว่างการทดลองเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ และสถานที่ที่เขาหายไปก็คือถ้ำมืดลึกลับแห่งนี้ เขาเอื้อมมือไปจับกระทาอีกครั้ง เพื่อรวบรวมข้อมูลและเสกเวทมนต์ขึ้น แผ่นวงเวทฟันเฟืองปรากฏขึ้นกลางอากาศ แผ่แสงสีน้ำเงินขาวสว่างไสวรุนแรง แต่แสงนั้นไม่สามารถขยายออกไปนอกซากโบราณสถานได้ เหมือนแสงค่อยๆจางหายไปดั่งเปลวไฟที่กำลังจะมอด สถานที่กลับสู่ความมืดมิดอีกครั้ง ราวกับว่ามีชั้นอากาศหนาแน่นปิดกั้นเอาไว้ เวทมนต์ใช้ไม่ได้เลย งั้นเหรอ เสียงพึมพำของเขาแผงไปด้วยความตื่นเต้นและความสนุก เพราะเขาคือคนที่ก้าวข้ามความล้มเหลวมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่เขาไม่อาจรู้ได้เลยว่าที่นี่ไม่ใช่โลกที่เขาจากมา แต่เป็นดาวเคราะห์ที่เรียกว่าเคล และในโลกนี้พรของเมสยาได้หายไปแล้ว เวทมนต์สูญสิ้นไปจากโลกนี้โดยสมบูรณ์ แน่นอนหากไม่มีเวทมนต์เขาก็ไม่สามารถกลับสู่โลกใบเดิมได้ เขาจึงไม่อาจข้ามเวลาได้ ไม่อาจข้ามโลก และต้องหลับไหลเพื่อรักษาพลังไว้เท่านั้น หลายร้อยหลายพันปีผ่านไป ในความลึกลับของซากโบราณที่พังทลาย มีบางอย่างแผ่รังสี แห่งตัวตนอำมหิตออกมา โอ้ เสียงชวนสยองดังขึ้น ราวกับคนตมเน่าผุดขึ้นจากความมืด โอ้โห นี่มัน โคนอสคอมมานดราก้อนผู้ยิ่งใหญ่แห่งประวัติศาสตร์นี่นะ เสียงลากคลื่นดังก้อนหิน บางสิ่งปรากฏขึ้นออกมาจากความมืด คืออันโนนยักษ์ร่างใหญ่ที่ไม่มีใครรู้จัก มองเห็นเป็นรูปร่างไม่ถนัด มีเพียงเสียงหายใจประหลาดประหลาด ลอดออกมา และมันไม่มีเพียงตัวเดียว ดวงตาสีแดงสดเรืองแสงนับพันนับไม่ถ้วน ซ่อนอยู่ในความมืดลึกล้ำ ตรงหน้าพวกมันคือร่างของโคนอสคอมมานดราก้อน ผู้ซึ่งหลับไหลมายาวนานจนพลังเลือนหาย ร่างของเขาเคยเปล่งประกาย บัดนี้กลมกลืนกับซากปรักหักพัง จิตสำนึกดับสนิท ไม่อาจรับรู้ถึงอันตรายที่กำลังเข้ามาได้ อันโนนยักษ์เปิดปากสีแดงฉานของมันออก คล้ายจะกลืนกินโคนอสคอมมานดราก้อนทั้งร่างกาย อ๋อ อร่อย เสียงกลืนน้ำลาย ก้องในความมืด ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงจุดนี้นะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย